ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนนิวรณ์เนี่ยมันก็ขึ้นหมดทุกตัวเพื่อนก็ทำอะไรไม่ถูกใจเข้าห้องน้ำมันก็ต้องรอคิวโอ้มันสู้กับใจสุดๆอยากกลับบ้านหนอนะ3 วันแรกเนี่ยถี่เป็นระยะระยะแต่พอวันที่4เช้าอ่ะจิตมันเริ่มเปลี่ยนไปใจมันเริ่มทันความคิดเราเริ่มกำหนดได้เองว่าคิดหนอไม่เที่ยงหนอพอรู้เท่าทันความคิดเราก็ไม่ตามความคิดคือมันจะกลับมาใจอ่ะมันจะกลับนะแต่เราไม่ตามมันไปคือเราไม่เอาจิตตามการปรุงแต่งไปเราดึงจิตกลับมาอยู่ที่ฐานกายแล้วก็ลำพึงในใจว่าคิดหนอไม่เที่ยงหนอถ้าเราตายตอนนี้วิญญาณเธอจะไปเป็นผีบ้านผีเรือนอยู่ที่บ้านเหรอโอ้ไม่ได้ไม่ได้เราอุตส่าห์เลือกลงมาแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนเขาอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ให้ได้คือปะเหลาะตัวเองอะลูกพ่อไม่กล้าที่จะไปปรึกษาใครหรอกเนื่องจากว่าเขาไม่ให้พูดเราจะกล้าไปพูดกับใครอะคือแม่ก็เป็นคนเคร่งอะนะเขาก็ติดป้ายงดพูดไงมันก็มีบางคนที่เขาพูดแต่เราก็ไม่ไปอะไรกับเขาหรอกเพราะเราคิดว่าก็เขาสั่งไม่ให้พูดจะไปพูดทำไมก็ไม่พูดวันที่5นี่แหละได้ฟังเทศลำดับญาณของท่านเจ้าคุณอาจารย์กับคุณแม่สิริโหแม่ก้มลงกราบพื้นดินเลยว่าที่ผ่านมาเราคิดว่าเราเก่งเพราะเราสำเร็จกสิณเราคิดว่าเรารู้ทุกอย่างแล้วเพราะอยากรู้อะไรเราก็จะเห็นแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้คือไม่รู้เท่าทันใจไม่รู้เท่าทันเวลาที่เกิดความชอบมันเป็นโมหะคือความหลงทั้งชีวิตเราอยู่กับความชอบและดิ้นรนแสวงหาแต่สิ่งที่ชอบและเราพยายามที่จะผลักไสสิ่งที่เราไม่ชอบมันก็เป็นโทสะไงคือไม่ชอบมันเป็นโทสะแต่สิ่งที่ชอบชอบมันคือโมหะ